เสร็จแล้วเราก๊อปสูตรครับง่ายๆ เราคลิกที่เซลล์ของเรานะครับ แล้วมาที่ตุ่มเล็กๆ ทางด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ แล้วดับเบิลคลิก
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่หนึ่ง
Legacy.
First One ใน Easy Excel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของสูตร if นะครับ เราจะทำ if 10 ชั้นกันดู มันยากง่ายยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับ ไป แล้วก็เช่นเคยนะครับ น้องๆ สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์นี้ได้ที่ใต้ description ทางด้านล่างนะครับ ที่มีลิงก์ทิ้งไว้ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ฟรีเลยครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องสูตร if นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปกันเรื่องของสูตรเนี่ย พี่จะแนะนำตัวอย่างตัวนี้ก่อนนะครับ คือหมู่บ้านของพี่เนี่ยจะมีการวิ่งแข่งขัน 400 เมตรนะครับ โดยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยทั้งหมด 300 คนนะครับ ดังนั้นพี่คิดว่าสนามฟุตบอล 1 สนามเนี่ยมันใส่คนเข้าไป 300 คนน่าจะไม่ไหวนะครับ พี่ก็เลยจะแบ่งออกเป็น 10 กลุ่มนะครับ โดยเอาคนที่ มีความเร็วพอๆกันมาวิ่งด้วยกันนะครับ จะได้มีความสนุกกันมากขึ้นนะครับ วิธีการที่พี่จะแนะนำจะมีทั้งหมด 3 วิธีนะครับ โดยเริ่มจากวิธีที่เบสิกที่สุดก่อนเลย วิธีแรกนะครับคือการใช้ Filter นะครับ เราคลุม ข้อมูลของเรานะครับ เสร็จแล้วมาที่ Data นะครับ แล้วก็กด Filter ตรงนี้นะครับ พอเรากด Filter เสร็จแล้วนะครับ หัวตารางจะมีลูกศรแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ใช้วิธีการคลิกเข้าไปนะครับ คนที่วิ่งได้น้อยกว่า 60 วินาทีเนี่ย พี่จะให้อยู่กลุ่มที่ 1 นะครับ เราไปติ๊กถูกด้านหน้าแบบนี้ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็ใส่ G1 เข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อมาคนที่วิ่งได้ตั้งแต่ 60 วินาทีจนถึง 69 วินาทีนะครับ แบบนี้นะครับ พี่จะให้เป็น G2 ครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็กรุ๊ปที่ 3 กรุ๊ปที่ 4 แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือใช้ตัวกรองนะครับ แล้วก็ไปเลือกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ วิธีการที่ 1 การใช้ Filter ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยครับ ต่อมาวิธีการที่ 2 นะครับ พี่จะใช้วิธีการ sort ข้อมูลคำว่า sort ข้อมูลเนี่ยก็คือการเรียงลำดับนะครับ โดยการเอาคนที่วิ่งความเร็วน้อยที่สุดมาอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ให้มันไล่ลำดับไปนะครับ ก็จะใช้วิธีการคลุมเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วก็เข้า sort ตรงนี้นะครับ กด sort เสร็จแล้วก็ sort by เวลาที่วิ่งนะครับ โดยดูจาก cell value นะครับ แล้วก็ให้เรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้ Excel ก็จะเรียงลำดับให้เราแล้วนะครับ เราก็มาใส่ G1 G2 ได้เลยครับ G1 พิมพ์ผิดนะครับ G1 นะครับ วิ่งไม่เกิน 60 G2 ก็ตั้งแต่ 60 ถึง 69 เป็นต้นไปนะครับ แบบนี้นะครับก๊อปแล้วก็รูดลงมาจนถึง 69 นะครับ แล้วก็กรุ๊ปต่อไปก็คือ G3 นะครับ ก็ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็จะรวดเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ เร็วกว่าการใช้ตัว Filter นะครับ ต่อมาวิธีที่ 3 นะครับ ในกรณีที่มันมีข้อมูลเยอะมากๆนะครับ เป็นหมื่นๆข้อมูลนะครับ การมาลากอย่างนี้จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนะครับพี่จะใช้วิธีการสูตร if ละกันนะครับ สูตร if แต่สูตร if จะชั้นเดียวคงไม่ได้นะครับ เนื่องจากเรามี 10 กรุ๊ปดังนั้นเราจะทำทั้งหมด 10 ชั้นเลยครับ วันนี้เราจะเรียนกัน if 10 ชั้นนะครับ เริ่มจากพี่ใส่หัวตารางก่อนนะครับ G1 นะครับ แล้วก็ไล่ไปจนถึง G 10 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำสูตรกันเลยนะครับ โดย G1 เนี่ยพี่จะให้เท่ากับ if นะครับ วงเล็บเปิด คลิกที่เวลานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า 60 วินาทีนะครับ แล้วก็ลูกน้ำ แล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ แล้วก็ G1 แล้วก็ฟันหนูนะครับ แล้วก็ ลูกน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เซลล์ถัดไปอย่างนี้นะครับ ความหมายของมันก็คือว่าถ้า B2 เนี่ยน้อยกว่า 60 ให้โชว์คำว่า G1 นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ให้ไปดูเซลล์ถัดไปก็คือ D2 นั่นเองนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ทำสูตรของตัวถัดไปได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเกิดเราลากสูตร สูตรจะพังทันทีนะครับ เนื่องจากว่า เวลาเราลากสูตรเนี่ย เราบอกว่าเซลล์นี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่เดี๋ยวให้มาดูที่เซลล์ถัดไปก็คือ D2 นะครับ แต่ไอเซลล์นี้เนี่ยดันให้กลับมามองที่ C2 นะครับ ซึ่งไปซ้ำกับสูตรของตัว G1 นั่นเองนะครับ ดังนั้นวิธีการนี้พี่ไม่แนะนำนะครับ ให้ใช้วิธีการก๊อปสูตรครับ ก๊อปสูตรแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอามาวางนะครับ เสร็จแล้วก็ B2 น้อยกว่า 70 วินาทีนะครับ ให้ไป ให้โชว์คำว่า G2 นะครับ หลังจากนั้นถ้าไม่ใช่ให้ไปคลิกที่เซลล์ถัดไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อปนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด 10 ตัว นะครับ ก็ต่อไปก็ 80 นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น G3 นะครับ ถ้าวิ่งได้น้อยกว่า 80 วินาทีจะเป็น G3 ถ้าไม่ใช่ก็ดูเซลล์ถัดไปนะครับ แล้วเราก็ก๊อปนะครับก๊อปแบบนี้เลยครับ Copy นะครับ คลิกที่เซลล์แล้วก็มาคลิกที่ Formula Bar นะครับ แล้วก็กด Ctrl V นะครับ ต่อมาก็ต้องเป็น 90 นะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องจำนะครับ ว่าตอนนี้เราคลิกไปถึง ลำดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยเราคลิกไปที่เซลล์นี้แล้วเรากำลังจะก๊อปนะครับ ปึ๊บเราก๊อปมาเราจะเห็นแล้วว่า ตรงนี้เนี่ยก่อนหน้ามันคือ 90 นะครับ เราใส่ต่อเป็น100ครับ ไม่ต้องจำนะครับ ไม่ต้องกลัวผิดด้วยนะครับ แล้วก็คลิกที่เซลล์ถัดไปนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีอยู่10 <coughs> กรุ๊ปนะครับ 10 กรุ๊ปก็ทำแบบนี้ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ ใช้เวลาไม่นาน ค่อยๆทำไปนะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเรียนรู้เนี่ยอย่าเพิ่งท้อนะครับ Excel ทำไม่ยากนะครับ ถ้าเราทำมันทุกวันเราก็จะทำมันได้ง่ายๆเลยครับ ใส่เข้าไปนะครับ 120 แล้วก็เป็นกรุ๊ปที่ 7 นะครับ แล้วก็อันหลังสุดเราคุมนะครับ แล้วเราก็ไปคลิกที่เซลล์ถัดไปนะครับ ถ้าน้องๆยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ เราเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราแก้ตรงนี้เป็น 130 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น G8 นะครับ ตรงนี้นะครับ เราลบก่อนก็ได้นะครับ ใช้วิธีการลบลบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เซลล์ถัดไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าจริงๆมันมีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือเรา Ctrl C นะครับ แล้วก็มาวางไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 140 นะครับ แล้วก็คลิกเปลี่ยนตรงนี้เป็น 9 นะครับ แล้วก็คลุมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เซลล์ถัดไปได้เลย ไม่ต้องกดลบนะครับ ทีนี้เรามาถึง G9 กันแล้วนะครับ ต่อไป G10 G10 จะพิเศษหน่อยนะครับ เราทำเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็คือ Copy G9 มา เสร็จแล้วก็เอามาวางที่ G10 นะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าไอ้ G9 เนี่ย ถ้ามันวิ่งได้น้อยกว่า 140 นาที140 วินาทีนะครับ มันจะเป็น G10 ถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าเราไม่มี G11 แล้วนะครับ เราไม่มีกลุ่มที่ 11 แล้ว ดังนั้นน้อยกว่า 140 วินาทีคืออะไรครับ 139 ดังนั้นพี่จะเปลี่ยนตรงนี้ครับ ให้มันเป็นมากกว่า 139 ครับ แบบนี้นะครับ 139 วินาที มันจะกลายเป็น G10 G10 แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เนื่องจากข้อมูล G กรุ๊ปต่อไปเราไม่มีแล้วนะครับ ดังนั้นเราใส่เป็นค่าว่างอย่างนี้นะครับ ฟันหนู 2 อันหมายถึงว่าถ้าไม่เข้ากับเงื่อนไขใดๆเลยนะครับ ให้มันโชว์เป็นช่องว่างเฉยๆนะครับ เรากด Enter ครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้สูตร if 10 ตัวนะครับ เราได้สูตร if มาแล้วทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะครับ แล้วเราจะทำ if 10 ชั้นได้ยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เราคลิกที่สูตรตัวแรกของเรานะครับ เราก็จะเห็นว่า if b2 เนี่ยน้อยกว่า 60 นะครับ ก็คือถ้าความเร็วน้อยกว่า 60 ให้โชว์ว่า g1 ถ้าไม่ใช่ให้โชว์เป็น d2 นะครับ เราก็ไปก๊อปสูตรมาเลยครับ อยากได้เซลล์ d2 ใช่ไหม เราก็ไปก๊อป d2 มาโดยการรูดนะครับจาก if นะครับ เอาเท่ากับทิ้งไว้นะครับ เราไม่เอามาด้วย รูดมานะครับ เสร็จแล้วก็กด Ctrl X นะครับ การ Ctrl X คือการ Copy แล้วก็ลบข้อมูลออกด้วยนะครับ ในเซลล์ของมันจะเหลือแค่เท่ากับนะครับ เราจะได้รู้ว่าตัวนี้เรา Copy มาแล้วนะครับ แล้วก็เอามาแทนที่นะครับ โดยการรูดคลุม D2 แบบนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ใส่เข้าไปเลยนะครับ Enter นะครับ แล้วเราก็ไปก๊อปตัวต่อมานะครับ Ctrl X เหมือนเดิมนะครับ Enter แล้วก็เอามาวางแบบนี้นะครับ แทนที่ค่า E2 นะครับ ต่อมา F2 นะครับ คอลัมน์ F2 นะครับ ดูแบบนี้นะครับ F2 คอลัมน์ F2 นะครับ แล้วก็ Copy มานะครับ Ctrl X เหมือนเดิมนะครับ Enter แล้วก็เอามาวางแทนค่า F2 อย่างนี้ Enter นะครับ ต่อมา G2 นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ คลุมมาอย่างนี้นะครับ ระวังนะครับ เวลาเราคลุมมาแบบนี้แล้วเนี่ย เราเวลาออกจากเซลล์นี้เราต้อง Enter เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปคลิกอย่างนี้นะครับ จะสังเกตว่า Excel จะมองค่าเป็น จะยังเป็นสูตรอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องระวังในการออกจากสูตรนะครับ เราต้องกด Enter เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็มาวางที่ G2 นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ ต่อมา H2 นะครับ Enter นะครับ แล้วก็มาวางแทนค่า H2 แบบนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับ ใช้เวลานิดเดียวนะครับ อันนี้พี่ทำไปด้วยอธิบายไปด้วยนะครับ ก็เลยจะค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ถึงจะใช้เวลาก็ตามนะครับ ก็ยังไม่ถึง 10 นาทีนะครับ มันก็ค่อนข้างเร็วสะดวกและที่สำคัญนะครับ มีความแม่นยำสูงมากนะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะทำผิดเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าเราให้ Excel เนี่ยเป็นคนคำนวณให้ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญในการทำ Excel เนี่ยคือหลังจากทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มานั่งตรวจสอบสูตรนิดนึงนะครับ เสียเวลานิดนึง เพื่อความมั่นใจว่าสูตรทั้งหมดที่เราทำไปเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ อธิบายเพลินๆไปตอนนี้ก็มาถึงตัวที่ 10 แล้วนะครับ ครบแล้วครับ พวกนี้เราไม่ได้ใช้เราลบทิ้งไปเลยครับ เราเสร็จแล้ว นะครับ ตรงนี้จาก G1 เราเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปนะครับ GROUP อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้สูตรนะครับเรามาอ่านสูตรกัน ถ้า B2 น้อยกว่า 60 ให้ขึ้น G1 นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไปดู B2 ว่าถ้าน้อยกว่า 70 ก็ให้ขึ้นว่า G2 นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่อีกก็ดูว่าน้อยกว่า 80 หรือเปล่า ถ้าน้อยกว่า 80 ให้เป็น G3 ถ้าไม่ใช่น้อยกว่า 90 หรือเปล่า ถ้าน้อยกว่า 90 ให้เป็น G4 นะครับ สูตร Excel เนี่ยเวลามันอ่านมันจะอ่านจากทางซ้ายสุดเสมอ นั่นหมายความว่าถ้าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เซลล์ที่เราเลือกไว้เนี่ยมันน้อยกว่า 60 อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเท่ากับ G1 เลย พอมันเท่ากับ G1 อยู่แล้ว มันจะไม่สนใจข้างหลังนะครับ มันจะไม่สนใจข้างหลังเลยนะครับ แต่สมมุติว่าตัวนี้นะครับ บังเอิญว่ามันเท่ากับ 120 นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เปลี่ยนเป็น G8 ให้ทันที เพราะว่า เนื่องจากว่าอันแรกนะครับ B1 น้อยกว่า 60 หรือเปล่า 120 ไม่ได้น้อยกว่า 60 นะครับ ดังนั้นมันไม่เอา G1 มันไปดูเซลล์ที่2นะครับไปดูสูตรที่2นะครับ น้อยกว่า 70 ไหมไม่ใช่ไปดูสูตรที่ 3 น้อยกว่า 80 ไหมไม่ใช่ไปดูสูตรที่ 4 ดูไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายมันมาตกที่ตรงนี้ครับว่าไอ้เจ้าเนี่ย มันน้อยกว่า 130 นะครับ น้อยกว่า 130 คืออะไรก็ตั้งแต่ 120 จนถึง 129 นะครับ 120 ก็เลยมาตกที่กรุ๊ป G8 นั่นเองนะครับ Enter ครับ เสร็จแล้วเราก๊อปสูตรครับง่ายๆ เราคลิกที่เซลล์ของเรานะครับ แล้วมาที่ตุ่มเล็กๆ ทางด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ แล้วดับเบิลคลิก เสร็จแล้วครับ แค่นี้เราก็จัดกรุ๊ปคนได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละคน วิ่งเป็นความเร็วแต่ละคนนี้ถ้าจำไม่ผิด 57 นะครับ เอาความเร็วของเขาคืนมา เห็นไหมครับ Excel จะจัดกรุ๊ปให้นะครับ แล้วโอกาสผิดพลาดเนี่ยไม่มีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลังจากทำสูตรเสร็จแล้วอย่าลืมเช็คสูตรกันให้ดีนะครับ เราจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ก่อนที่จะลากสูตรนะครับ เช็คสูตรกันให้ดี หากวันนี้นะครับใครชอบใจนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์นี้นะครับไปให้กับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้เก่ง Excel กันด้วยทั่วหน้ากันทุกคนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Everybody fucking jump! Everybody fucking jump! Everybody fucking jump! Everybody fucking jump!